สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอภูผาม่าน เพื่อมาเที่ยวภูผาม่าน ชมภูเขาวิวแม่น้ำสวยๆ และเช้ามา เราจะเดินทางไปพิชิตภูทับเบิก เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,768 เมตร อยู่ตำบลวังบาน ห่างจากอำเภอหล่มสัก และอำเภอหล่มเก่าประมาณ 40 กิโลเมตร มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่ามง ไปครับ ไปพิชิตกัน สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม และวันนี้ผมก็อยู่ที่ภูผาม่านนะครับทุกคน พาทุกคนมาเที่ยวภูผาม่านกันนะครับ มากับหนุ่มพเนจรครับทุกคน นี่ครับ บรรยากาศภูเขาสวยๆครับทุกคน ว้าว ไปครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปห้องพักกันนะครับ ไปดูซิห้องพักจะสวยงามขนาดไหน นี่นะครับทุกคน มากัน6คน จอง3ห้องนะครับทุกคน มีที่นั่งให้นั่งดื่มด้วยครับผม ตอนเย็นโอ้ปาร์ตี้คือที่สนุกตัววันนี้ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องพักกันเด้อนี่ครับผม ห้องพักภูผาม่าน นี่ครับ ไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง โอ้ทุกคนครับสวยงามมากๆ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเขาไปดูห้องน้ำโอ้ห้องน้ำก็โอเคครับทุกคน ที่สำคัญมีอ่างด้วยครับทุกคน ดูเถอะ
Welcome drink.
มี welcome drink โอ้ thank you เชียบ
โชว์
อร่อยมากๆครับทุกคน ดูบรรยากาศครับทุกคน แช่อ่างมองภูเขา โอ้โห ข้างๆฝั่งนี้เป็นคาเฟ่ครับพี่น้อง นี่ ฝั่งนี้จะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟ ไว้ถ่ายรูปสวยงาม ฝั่งนู้นจะเป็นแม่น้ำครับทุกคน อย่างงามครับพี่น้อง นี่ครับเขามีน้ำ welcome drink ครับทุกคน ต้อนรับลูกค้าที่มาพัก
เราขอถ่ายรูปหน่อย
อร่อยมากครับทุกคน ไปครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมส่องกระจกครับ ไว้ให้พวกสาวๆแต่งหน้าเนาะ นี่ ครับทุกคน นี่เราดูที่นอนนี่ ที่นอนอย่างงามครับพี่น้อง นี่ว้าว เข้าไปดูเถอะโอ้ เหมือนที่นอนญี่ปุ่นครับพี่น้องดูเถอะ นอนตรงนี้ก็ได้นี่ มองบรรยากาศทางหลัง น่าจะเป็นสวนอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนแต่ว่าสวยงามมากๆครับ ครับที่นอน มีโทรทัศน์ให้อย่างดี นี่มองออกไปก็จะเป็นวิว ภูผา แอร์ก็เย็นเจี๊ยบครับพี่น้อง ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศรอบๆที่พักครับผม ไปครับ เดินเล่นครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคน ไปหาชมบรรยากาศที่รอบที่พัก นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับทุกคน ฝั่งนู้นก็จะมีแพครับพี่น้อง เขามีล่องแพด้วยครับ มีเป็นโฮมสเตย์ ล่องแพ แพเทคครับพี่น้องนู้นไกลๆนู่น เปิดเพลงเต้นกันครับ คือจิสนุกครับ นี่เป็นจุดถ่ายรูปของที่พักครับพี่น้อง อีกที่หนึ่ง ติดริมแม่น้ำ เป็น น่าจะเปียโนครับทุกคน เขาเอาเปียโนมาให้เรา นั่งถ่ายรูป ราคาที่พักก็ไม่แพงครับพี่น้อง ถูกมากๆ ราคาเหมือนเราไปเช่าโรงแรมนอนในเมืองนี่แหละ เดินเล่นชมบรรยากาศเนาะ นานๆทีมาเที่ยวครับพี่น้อง พักสมอง ทำงานหนัก พักสมองบ้างอะไรบ้างเนาะ พาตัวเองออกมาเจออะไรใหม่ๆ เจอบ้านเมืองแปลกๆ ว่าคนเขาเป็นอยู่กันยังไง กินอยู่กันแบบไหน ใช้ชีวิตยังไง ครับ สวยไหมครับทุกคน เดี๋ยวสักประมาณ 5:30 มั้งครับ เขาก็จะเอาหมูกระทะมาเสิร์ฟนะครับทุกคน เป็นแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจที่ เราจองค่าห้องไว้ เราจ่ายค่าห้องแล้วก็จองห้องไว้กัน เขามีหมูกระทะให้เราฟรีด้วยนะครับ นี่ครับทุกคนแพเทคข้างหลังผมอะ เต้นกันใหญ่เลยครับทุกคน สนุกสนานกันใหญ่ <laughs> เสียงโหหิว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นะครับ เขาเอาหมูกระทะมาเสิร์ฟแล้วครับทุกคน นี่ครับผม เดี๋ยวน่าจะห้องละชุดนะครับ นี่ครับ หมูกระทะ แล้วก็มี ข้าวไก่ด้วยครับผมไก่ราดซอส นี่ครับ บรรยากาศสวยงามมากครับทุกคน ครับเพื่อนๆออกมารอแล้วครับ
เป็นไงครับ อาหารน่ารับประทานหรือเปล่าครับ
เอาไงดีเรา ไปซื้อของก่อนไหม
แม่งวันนี้อีกเพ่เว้ยสีของเท้าเพ่เฮ้ยวันนี้ อร่อยไม่อร่อย ว้าว
อันนี้ครับใครสนใจ ติดต่อ กวดทราย
ต้องเสียลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ปุ๋ย ขี้ไก่ครับ อันนี้ ร้านข้าวต้มใบเตยครับที่ใหญ่ที่สุดในคอนบุรี ส่วนคนนี้เป็นเจ้าของกิจการอยู่สระบุรีครับผม
หมายถึงร้านหรือว่าหมายถึงร้านหรือหมายถึงแม่ค้า
เจ้าของโมปูน
ฮะ อะไรนะ
หมายถึงร้านหรือหมายถึงแม่ค้าที่ใหญ่ที่สุดในคอนบุรีอ่ะ
เอาอีกแล้วหมายถึงร้านครับผม
อ๋อโอเค
แม่ค้าไม่ใหญ่หรอกแม่ค้าตัวนิดเดียว คนก็เริ่มทยอยออกมากันครับทุกคนมาถ่ายรูป นี่บรรยากาศหน้าห้องพักนะครับ
แม่งกำลังจะนอนที่พวกเหี้ยอะไรแม่งวะ
สวยมากๆครับผม
รวดไปทั่ว
เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อเครื่องดื่มกันครับทุกคน เพื่อเอามานั่งกินแล้วก็กินกับหมูกระทะที่เขาเตรียมไว้ให้ครับ นี่นะครับ บรรยากาศมันหิวใจมากครับทุกคนดูสิ บรรยากาศแบบ นั่งกินหมูกระทะนะทุกคนนี่ดูเถอะครับ นั่งกินหมูกระทะชมวิวภูเขา แม่น้ำ อย่างงามครับพี่น้อง
น้ำที่แต่
ไม่ได้นะพี่บอลนะ
อืม
เดี๋ยวเสียชื่อเดี๋ยวเสียชื่อนะพี่นะ
ขึ้นเป็นสีน้ำตาล
ครับ อันนี้พี่ชายนะครับ อันนี้เพื่อนนะครับ
ลองเอาใส่ไอ้ที่คล้องคอแล้วเอามาคล้องบนหัวถ่าย
เพื่อนสาว ครับ
ภาพดีมากนะมันเหมือนตาเราเองเลยนะ
ภาพสวยมากนะ ครับ
เวลาเราหันไปมองอ่ะ
อันนี้เป็นโค้ช creator ใหญ่นะครับ กับภรรยาสุดที่รักของเขา
เยอะนะคุณเป็นเท่าแดง
คอยถ่ายตอนด่ากันได้
แต่ว่าด่ากันทุกวันครับพี่น้อง
เฮ้ยเขาจะอะไรกันเป็นนอน
น้ำแข็งหลอด
ครับ ได้เวลาปาร์ตี้กันครับทุกคน บรรยากาศกินหมูกระทะกับสาวๆสามสาวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
เรากินน้ำแก้ควยก่อนเด้อครับทุกคน
เพราะกระทูดกอง
น้ำแก้ควย
ไปเอาในรถวะไปเอาในรถเถอะห่อหนึ่ง
ตัวเองใครก็เคย
โล
ได้ไม่ต้องยื่นไปยื่นมา ฟ้ากุญแจรถอยู่ไหน
ที่นี่อยู่นี่
เออ
มีแรงว่าครับทุกคน
อะไรให้กูไปเอากระดาษทิชชู่
ทิชชู่เออ
ไอ้เหี้ยทำไมเพชรวะ
ไก่เพชรมากเลย
หมูกระทะช่ำๆนะครับ ว้าว
ว้าวมาแล้ว
สุดยอดสุดยอด
อันนี้แก้วผมใช่ไหม
ใช่แล้ว มาเช็ดก่อน
แล้วหน้ามึงก้มมึงบังแสงกูมึงก้มลง
เช็ดครับ
เออเอ็นก็ได้ เสร็จยัง
น้ำแก๊กฮวยหวานเจี๊ยบ
อืม
เสร็จยัง ไม่ แม่สาย
ทำไมเพลงเขาดับวะ
เขายอมเราไงเราชนะ
บ้านเนี่ยเขากำลังตั้งโต๊ะมีอิเล็กโทรนคาราโอเกะด้วย สาวแก่
ดึกๆเราจะรวมโต๊ะกับเขาอีกไหมนี่
นู่นเขามีปาร์ตี้สาวแก่แม่ไม้ผู้สาวพันปีอ่ะ
สวัสดียามเช้าครับทุกคน วันนี้ก็มีอาหารเช้านะครับตื่นเช้ามา เขาก็จะมีเป็นอาหารแบบ สไตล์ยุโรปนะครับแล้วก็ข้าวต้ม ครับ แล้วก็มี น้ำมาให้ด้วยครับทุกคน มากินข้าวเช้ากันเด้อครับพี่น้อง บรรยากาศค่อนข้างแบบ เย็นสบายครับทุกคน เดี๋ยว เราจะเดินทางไปร้านไหนต่อ หรือจะกลับกันเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับรอดูเพื่อนๆก่อน เมื่อคืนปาร์ตี้น่าจะถึงประมาณ ตีหนึ่งครับทุกคน ปาร์ตี้ดึกเลยเมื่อคืนนี้ ชิมน้ำ เป็นน้ำมะนาวนะครับทุกคน น้ำมะนาวจิบยามเช้า พอแบบให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับตอนเช้า บรรยากาศภูผาม่าน พี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับผม รสชาติอร่อยมากๆ ตอนแรกว่าจะไปภูทับเบิกกันต่อครับทุกคน แต่ว่าดูจาก อาการแบบนี้แล้ว ต้องรอดูเพื่อนๆครับว่าจะไปกันไหม อาจจะกลับบ้านเลยครับทุกคน สดน้ำข้าวต้มกันทุกคน มีแรงแบบ ข้าวต้มข้าวอร่อยดีครับทุกคน กลมกล่อม น่าจะเป็นน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้ง มีแรงแล้วครับทุกคนโอ้ เติมพลังละ เตรียมตัวเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับทุกคน เราจะเดินทางไปภูทับเบิกต่อนะครับ หลังจากนอนที่ภูผาม่านแล้ว เราก็จะไปภูทับเบิกต่อนะครับทุกคน นี่ครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอุทยานครับทุกคน เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อน เราเดินทางกันต่อ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศอยู่ที่ภูทับเบิก ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไง ครั้งแรกครับผมทุกคน ครั้งแรกที่ผมไปเที่ยวภูทับเบิก ยังไงเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ไปพักคืนนึงหรือว่าจะไปกลับ ต้องรอดูอีกทีครับทุกคน
เพราะเขาเลี้ยวตรงนี้เขาก็ถอดเสื้อ
เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูทับเบิกเพชรบูรณ์ แวะร้านกาแฟนะครับ ทางขึ้นภูทับเบิกนะครับผม ทุกคนดูครับวิวด้านหลัง เขาสวยงามมาก
ป้าไทยตั้งนี้ ดูลมมันพัดน่ะ มันลอยขึ้นไปบนเมฆเลยลอยหาเมฆเลยอ่ะ
ๆ ดูครับ สัมผัสเมฆครับทุกคน สัมผัสเมฆแบบไกลๆครับ สวยงามมาก นี่ดูด้านบนนี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนครับทุกคน ว้าว สวยงามมากครับ วันนี้สงสัยจะมานอนภูทับเบิกครับทุกคน
เนี่ย
เดินทางขึ้นภูทับเบิกครับทุกคน
นี่แหละเขาบอกว่าสวรรค์เป็นยังไงนี่แหละสตอรี่วันนี้
ว้าว บรรยากาศดีมากครับทุกคนภูทับเบิก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3ครับ สวยงามมาก เมฆก็พัดมาเป็นช่วงๆครับ ผมทำได้แล้วครับทุกคน ครั้งแรกในชีวิต มาพิชิตภูทับเบิก ยอดเขาสูงสุดของเพชรบูรณ์ครับ 1,768 เมตร แนะนำทุกคนครับมาเที่ยว โอ้โห บรรยากาศดีที่สุดเลย ตั้งแต่ขึ้นภูเขามา มองไปนี่เห็นก้อนเมฆแบบสวยงามมากๆ เดี๋ยวจะไปหากินข้าวก่อนเด้อครับทุกคน เดินชมบรรยากาศอีกสักหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ เดี๋ยวจะให้ดูความสวยงาม นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นก้อนเมฆ ทุกคนคิดดูครับเราอยู่สูงกว่าก้อนเมฆอะ เป็นไปได้ยังไง ก้อนเมฆอยู่ข้างล่างอะเราอยู่ด้านบนอะ สุดยอดมากๆ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ23องศาครับทุกคน บรรยากาศเย็นจัดเลยครับ แบบ คือเย็นมากๆครับ แต่ด้านล่างตอนลงไปนะครับ มันร้อนนะแต่พอขึ้นมาภูทับเบิกแบบเย็นหนาวแบบ บรรยากาศดีมากๆ นี่ครับเขามีที่พักเยอะแยะมากมายด้านล่างก็มีแต่ที่พักครับทุกคนมองไปก็เห็น ดูครับ เมฆมันเกาะกันเป็นกลุ่มๆครับพี่น้องนู่นดู อย่างงามดูฝั่งนู้นครับ ที่เช็คอินที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายครับ นี่ครับ ฟัง โอ้ฟังมัน ดูเถอะครับ เมฆมันเคลื่อนตัวใช่ไหมเกาะกันน่ะ เนี่ยทุกคนดูนี่ ดูนี่เห็นไหมเมฆมันวิ่งนี่ อย่างงามครับ เมฆวิ่งโคตรไวอะครับ โอ้ลมแรงมาก ดูครับ โอ้โห สวยมากครับผม เพิ่งเคยเห็นครับพี่น้อง
3 3เป็น6 6บ่าย3ออกก่อน9 โมง ทันถึงบ่าย 2
ทำไม มันสูงไปไหมคะ
เลยมาภูทับเบิกดูหมอกดี
อื ม
ฝนตกเพิ่งหยุด
น้
เนี่ย หมอกแบบมืดน่ะขับรถมาแบบมืด อันนี้คือจุดที่สูงที่สุดหรือยัง
ใช่
ใช่ไหมเก่งจุดอีเนี่ยอีบอกองค์
ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาหากินข้าวก่อนนะครับ มาพักกินข้าวก่อน ร้านนี้นะครับ ครัวอิงหมอกภูทับเบิก ไปครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในว่าจะเป็นยังไง
เราจำวันกิน เข้าไปวันที่23กันกูจำวัน
ร้านเขาน่าจะมีพวกเครื่องดื่มด้วยนะครับมีไวน์มีอะไรอย่างเงี้ย อาหารเยอะแยะมากมาย
ใครด่า ใครจะว่ามึงโง่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข้างล่างจะมาชอบว่า ก็ยังไม่มีใครว่าเลย
ครับทุกคนบรรยากาศ
ถ้าเกิดเป็นกูจำวันพีชน่ะ
นี่
ไม่ข้างนอกเหรอเบียร์บอก เลยออกไปนั่ง
เดี๋ยวจะพา
มึงออกไปนั่งมึงออกไปเปิดประตูออกไปก่อน
เปิดเข้าไปดูข้างนอกครับ ลมโคตรเย็นครับทุกคน นี่ครับ บรรยากาศร้านอาหารเขา ทุกคนดู ด้านล่าง วิวเขา วิวหมอกโอ้โห โคตรสวยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปสั่งอาหารกินกันดีกว่า
จุ่มหรือเปล่าเปียก
โอ้ทุกคน
ถอดออกก่อนก็ได้นะลมมันไม่พัดเท่าไหร่
มากินข้าวกันครับ มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวมันจะเละกับเข่ามึง
คำกระตุ้ยมุ้ยกระตุ้ยมุ้ยครับพี่น้องครับ ห้อง อร่อยมั่วย่อง
กินอิ่มแล้วครับทุกคนอร่อยมากๆโอ้ วาบๆเลย เดี๋ยวจะไปหาที่พักกันนะครับทุกคน หาที่พักแล้วก็ เช็คอินวันนี้ว่าจะนอนนี่สักหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้ค่อยกลับนะครับทุกคน ดูบรรยากาศข้างหลังผมครับ โคตรสวยนะ อันนี้จะเป็นแก๊งอะไรครับเนี่ย
อุ้ย โหล่แบบมุมเนี่ย อ๋ออันนี้ถ่ายมานี่เหรอ
แก๊งอะไรเนี่ย
แก๊งเตอร์
<laughs>
แก๊ง เมียด่ายังมาอยู่
นี่ ยังไม่ถึงที่พักเลยครับทุกคนเดี๋ยวแวะดูวิวข้างทางก่อน สวยงามมากๆผมจะให้ดูด้านหลังผม
เออเดี๋ยวตรงนั้นแหละเออ
เป็นยังไงทุกคนดู
คุณดูว้าว
ด้านหลังผมเลยครับ เป็นเหมือนผาลงไปครับทุกคน
1 2
และตอนนี้ เราก็อยู่เหนือก้อนเมฆครับทุกคน ผมอยู่สูงกว่าก้อนเมฆ ด้านหลังจะเป็นเมฆครับ บรรยากาศโคตรสวยงามครับผม และนี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศสุดยอดครับทุกคน เป็นไงครับ สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตื่นเช้านี้ที่สดใสที่ภูทับเบิกครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่พัก และนี่ก็คือที่พัก ภูทับเบิกของเราครับ หมอกหนามากครับทุกคน ไม่ใช่หมอกสิ เมฆหนามากๆ นี่ครับห้องพัก มีอ่างด้วยครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำ เมื่อคืนผมก็นอนอยู่นี่นะครับทุกคน ตอนแรกตื่นเช้ามาว่าจะรอดูไอ้ทะเลหมอกครับ แต่พายุเข้าครับทุกคน ดูนี่ พายุเพิ่งซาลง พาเดินไปดูครับ ว้าว บรรยากาศ ดูครับทุกคน หมอกแบบ หนาเปี้ย ลมโคตรแรงครับทุกคน ลมอย่างแรง บรรยากาศ เป็นหมอกเป็นเมฆ มองไปอะไรมองไม่เห็นครับทุกคน ว้า ลมแรงมากๆ หนาวเลยครับ ครับ แม่บ้านกำลังกินข้าวครับ อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บหลายนะ
อืม
นี่ครับ อาหารเช้าก็มีผลไม้ข้าวต้ม แล้วก็ไข่ ฮอทดอกครับ ประมาณนี้ครับทุกคน กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคน ครับทริปนี้ก็มี ภูผาม่านกับภูทับเบิกนะครับทุกคน เดี๋ยวหนุ่มพเนจรต้อง ไปก่อนนะครับ ลากลับแล้ว เจอกันทริปหน้านะครับทุกคน ว่าจะไปทำอะไรต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ